สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดมินเจอคลิปแปลกใน สาม โลก คือจะมาเมาส์มอยหอยสัง เปิดโลกทัศน์กับซีรีส์วายฟอร์มยักษ์จากข้างบ้าน อย่างเรื่องวิญญาณจำเสน่ห์ หรือที่เราขอตั้งชื่อไทยเก๋ๆว่า สัญญารักบองปะโอน ซึ่งเป็นความพยายามอันแสนจะน่าเอ็นดู ในการผลักดันวงการซีรีส์วายให้โด่งดังเทียบเท่าของไทย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นความตลกขบขันแบบไม่ได้ตั้งใจ ประหนึ่งเรากำลังนั่งดูละครพื้นบ้านงบน้อย ที่พยายามยัดเยียดความโรแมนติกแบบแปลกๆเข้ามาค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยนายเอกของเรา ที่เป็นถึงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของท่านออกยาผู้ร่ำรวย หน้าตาหล่อเหลาสไตล์หนุ่มสมัยใหม่ ผิวพรรณดีงาม ตัดภาพมาที่พระเอกที่เป็นถึงคุณผีบ้านผีเรือนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยยุคอังกอร์ คุณผีปรากฏตัวมาพร้อมกับการแต่งหน้าขาวลอยมาแต่ไกล ทาขอบตาดำประหนึ่งไม่ได้นอนมาหลายร้อยปี แถมยังสวมชุดผ้าเตี่ยวแบบโบราณ ที่ดูยังไงก็เหมือนเพิ่งไปเช่ามาจากร้านชุดแฟนซีหน้าปากซอย การแสดงก็แข็งทื่อประหนึ่งรูปปั้นหินแกะสลักหน้าปราสาท แต่จุดพีคที่ทำเอาดิฉันและสาววายต้องอ้าปากค้าง จนแมลงวันแทบจะบินเข้าไปวางไข่ได้ คือฉากในตำนานคืนหนึ่ง ที่น้องนายเอกของเราดื่มสุราจนเมาไม้ไม่ได้สติ นอนแผ่หลาอยู่บนเตียงหรูหรา จังหวะนี้เองที่คุณผีอังกอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นมา พร้อมกับเอฟเฟกต์ควันธูปฟุ้งกระจายลอยๆ ที่ดูไม่เนียนเอาเสียเลย แทนที่คุณผีจะมาเข้าฝันบอกหวย หรือจุมปิดเบาๆ แบบพระเอกซีรีส์ทั่วไป คุณผีกลับเลือกใช้วิธีแสดงความรักที่ล้ำโลกสุดๆ โดยการอ้าปากแล้วยืดลิ้นออกมา ซึ่ง ซี จี ลิ้นที่ยืดออกมานั้น ดูเป็นแท่งสีชมพูประหลาดประหลาดๆยืดหยุ่นได้คล้ายกับเยลลี่ปีโป้ผสมกับลิ้นกิ้งก่าคาเมเลียน ลิ้นปริศนานี้ค่อยๆ เลื้อยตวัดโลมเลียไปตามเรือนร่างของนายเอกที่นอนหลับปุ๋ย ไล่ตั้งแต่ใบหน้าหวานๆ ซอกคอ ลงมาที่หน้าอกอย่างขมักเขม้น ประหนึ่งเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติที่กำลังทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม และแล้วลิ้นเจ้ากรรมก็เลื้อยต่ำลงมาถึงจุดยุทธศาสตร์สำคัญ หรือที่เรียกกันน่ารักน่ารักว่า น้องบักกอดอนน้อยของนายเอก แทนที่ผีจะหยุด คุณผีอังกอร์ก็ใช้ลิ้นตวัดรัวๆไปรอบๆบริเวณนั้นด้วยสปีดความเร็วแสง ราวกับพัดลมเบอร์แรงสุด ดูดเลียจนเกิดเสียงเอฟเฟกต์แปลกๆ ประกอบฉาก ทางด้านนายเอกที่เมาหลับอยู่ก็เริ่มส่งเสียงครางอืออาด้วยความเคลิ้มคลิ้ง ปลายเท้าจิกเกร็งไปมาบนผ้าปูที่นอน การทำงานของลิ้นคุณผียังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่ลดละท่ามกลางแสงสีที่ดูงงๆ จนกระทั่งถึงจุดสูงสุด นายเอกก็กระตุกเตือนลอยขึ้นเล็กน้อยพร้อมกับปลดปล่อยความอัดอั้นออกมา จนเสร็จสิ้นภารกิจสมบูรณ์ ทิ้งให้ดิฉันและผู้ชมทางบ้านนั่งกระพริบตาปริบๆด้วยความสับสน ว่าตกลงนี่เรากำลังดูซีรีส์รักโรแมนติก หรือสารคดีสัตว์โลกที่กำลังหาอาหารกันแน่ เป็นฉากเลิฟซีนระหว่างคนกับผีที่ทั้งแปลกประหลาด ทั้งฮาและดูไม่สมจริงเอาเสียเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความกล้าหาญสุดๆ ของผู้กำกับ ที่พยายามจะสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการซีรีส์วายจริง ๆ ค่ะ
มาดูรวบรวมฉากเด็ดซีรีส์ฟอร์มยักษ์ ใหญ่มาก จากข้างบ้าน งานนี้บอกเลยว่าเห็นแล้วต้องหนาวหนาวร้อนร้อนๆ เพราะเจอคู่แข่งสมัยอนุบาลที่มาเหนือเมฆแบบสุดๆ กันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงความอินเตอร์ของคุณน้องนายเอกของเราค่ะคุณผู้ชม เดินเข้าบ้านไม้เก่าๆ ทรงโบราณ แต่ feeling ชีคือเหมือนเดินเข้าโรงแรม ห้า ดาวที่ปารีส ปากก็พ่นภาษาอังกฤษคำไทยคำ so cool fresh my god โอ้ยพ่อคุณเอ้ย หน้าตาก็ดีนะ แต่บทพูดนี่เหมือนเพิ่งเรียนจบคอร์สภาษาอังกฤษฟุตฟิตฟอร์ไฟมาหมาดๆ เดินชมบ้านไปก็ทำท่าทำตาง สูดอากาศ fresh ทั้งที่ฝุ่นน่าจะเกาะเต็มจมูกแล้ว แถมยังปากเก่งบอกว่า ผมไม่กลัวผีหรอกครับ แต่พอหันไปเจอเงาแวบๆ ก็สะดุ้มโหยงแทบจะกระโดดเกาะหลังคุณลุงคนดูแลบ้าน แหมปากว่าตาขยิบจริง ๆ นะคะพ่อคุณ ถ้าพูดถึงฉาก service ที่ทุกคนรอคอยเอิมมั้งคะ ฉากอาบน้ำ นายเอกของเรายืนอาบน้ำอย่างสบายใจเฉิบ แต่กำบังตา สบู่เข้าตาค่ะคุณ ร้องเรียกหาลุงสุโร ลั่นห้องน้ำประหนึ่งเด็กอนุบาลหาทางกลับบ้านไม่เจอ ลุงครับ แสบตา ช่วยด้วย หมดกันภาพลักษณ์หนุ่มนักเรียนนอกสุดคูลเมื่อกี้ กลายเป็นเด็กโข่งไปซะงั้น ถ้าพูดถึงไฮไลท์ยามดึก พอนายเอกเราหลับปุ๋ย คุณพี่ผีพระเอก หรือท่านขุนผีอังกอร์ของเราก็โผล่มาค่ะคุณขา มาในชุดราชปะแตนสีขาวโอโม หน้าขาววกลอยมาแต่ไกล ยืนจ้องนายเอกที่นอนหลับด้วยสายตาที่ เอิ่ม จะว่ารักก็ไม่ใช่ จะว่าหิวก็ไม่เชิง พร้อมกับพ่นบทพูดลิเคลิเกประมาณว่า ร่างกายเจ้าจะต้องเป็นของข้า แล้วก็ทำท่าปล่อยพลังคลื่นเต่า สะกดจิตนายเอกให้หลับลึก ก่อนจะจบซีนด้วยการเป่ามนต์ควันขาวๆใส่ ซึ่งเอฟเฟกต์ควันดูเหมือนควันท่อไอเสียรถเมล์มากค่ะ แล้วทิ้งท้ายด้วยรอยจูบปริศนาลอยว่อนกลางอากาศ แหม โรแมนติกแบบหลอนๆดีนะคะ ถ้าพูดถึงฝั่งนางเอกบ้างค่ะ น่าจะเป็นนางเอกแหละเนอะ คุณแม่นั่งสมาธิอยู่ดีๆ ก็มีแสงสีทองเปล่งออกมา ตัวลอยได้นิดนึง แล้วบ้านก็สั่นสะเทือนเลือนลั่น เอฟเฟกต์แสงสีเสียงจัดเต็ม จนนึกว่ากำลังดูหนังไซไฟอวกาศ สุดท้ายคุณแม่กระอักเลือดออกมาเป็นลิ่มๆ สีเลือดดูคล้ายน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยผสมแป้งเปียกมากค่ะ ร้อนถึงลูกสาวต้องรีบไปหาหมอ แต่ความพีคคือยานพาหนะค่ะ รถตุ๊กตุ๊กเพราะคุณเอ้ย นาทีชีวิตขนาดนี้ พี่แกขับชิลเหมือนกินลมชมวิว แถมคนขับยังมาทวงค่ารถก่อนออกรถอีก โอ้ย กว่าจะถึงโรงพยาบาล คุณแม่คงหายเองแล้วล่ะค่ะ และแล้วพรหมลิขิตหรือเวรกรรมก็ชักนำให้พระนางมาเจอกันนางเอกของเราแอบไปด้อมด้อมมองมองๆนายเอกถึงหน้าห้องน้ำ เอ๊ะ ยังไงคะหนู พอนายเอกจับได้ แทนที่จะถามดีๆ เพราะหนุ่มนักเรียนนอกของเราดันปากแจ๋ว ใส่ยับเลยค่ะ เธอมาแอบดูฉันทำไม เป็นพวกจิตเหรอ หรือถ่ายคลิปไปลงแอป คุณพระ แรงมากแม่ นางเอกเราไปไม่เป็นเลย นี่มันยุคไหนกันคะพวกคุณ มาถามหาโซเชียลกลางบ้านทรงไทยเนี่ยนะ ช่างเป็นการปะทะคารมที่ดูคนละคลื่นความถี่สุดๆ ฝ่ายหญิงก็งง ฝ่ายชายก็มั่นหน้า สรุปคุยกันไม่รู้เรื่อง จบด้วยการแยกย้ายแบบงงๆ สรุปภาพรวมนะคะ เป็นซีรีส์ที่พยายามจะทันสมัยผสมพีเรียด แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือความอิหยังวะ ที่ชวนขำขันและน่าเอ็นดูสุดๆ ค่ะคุณผู้ชม บทพูดที่ประดิษฐ์ประดอย เอฟเฟกต์ที่ดูสู้ชีวิต และการแสดงที่เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้กลายเป็น comedy โดยไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชม
โอ้ย หลังจากที่ชาวเน็ตฝั่งกัมพูชา เขาได้เบิ่งตาดูซีรีส์เรื่องนี้กันไปแล้ว บอกเลยนะคะ ว่าทัวร์ลงยับเยิน จนแทบจะปิดคอมเมนต์หนีกันเลยทีเดียว กระแสวิพากษ์วิจารณ์นี่ดุเดือดเผ็ดมันยิ่งกว่าฉากแม่นางเอก กระอักเลือดสีน้ำหวาน Hell's Blue Boy ซะอีกค่ะ ส่วนใหญ่คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันเป๊ะ ประหนึ่งนัดกันมาพิมพ์ว่า เสียดายเวลาดูสุดๆ คือเขาบ่นกันอุบเลยค่ะ ว่าอุตส่าห์ตั้งตารอคอย นึกว่าจะเป็นผลงานชิ้นบอแดงที่จะมายกระดับวงการบันเทิงบ้านเขาให้ทัดเทียมชาวโลก แต่พอดูจบปุ๊บ ถึงกับต้องกุมขมับร้องหาพาราเซตามอลนั่นเป็นแถว หลายคนถึงขั้นระบายความในใจออกมาตรงๆเลยนะคะว่า กลับไปดูละครไทยหรือหนังไทยแบบเมื่อก่อน ยังจะสนุกและคุ้มค่าเวลากว่าเยอะ คือต้องเข้าใจนะคะ ว่าคนกัมพูชาเขาก็เสพละครไทยมานาน พอมาเจอของผลิตเองที่คุณภาพมันสวนทางกับความคาดหวังแบบนี้ เขาก็เลยอดที่จะเปรียบเทียบไม่ได้ เจ็บจี๊ดที่สุดก็ตรงคอมเมนต์ที่บอกว่า อย่าว่าแต่ไปแข่งกับหนังไทยยุคปัจจุบันเลยจ้ะ เอาแค่สู้กับหนังไทยเมื่อ สิบ ปีที่แล้วให้ชนะก่อนเถอะ แหม่อ่านแล้วสะดุ้งแทนผู้กำกับเลยนะคะ เพราะมันจริงของเขาค่ะ งานภาพ งานเสียง หรือแม้แต่บทพูดที่ดูประดิษฐ์ประดอย มันดูย้อนยุคไปไกลมาก เหมือนเรากำลังนั่งดูละครจักรจักรวงวง ยุคที่ ซี จี ยังเป็นวุ้นอยู่เลยค่ะ แล้วประเด็นเรื่องทุนสร้างนี่ก็เป็นที่ถกเถียงกันสนั่นหวั่นไหว ชาวเน็ตเขาพากันตั้งคำถามด้วยความสงสัยใคร่รู้สุดๆว่า ตกลงเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปเท่าไหร่กันแน่คะ เพราะดูจากเนื้องานแล้วมันช่างดูขัดแย้งกับคำว่าฟอร์มยักษ์เสียเหลือเกิน ฉากก็วนไปวนมาอยู่แค่ไม่กี่ที่ เดี๋ยวก็ห้องนอน เดี๋ยวก็หน้าบ้าน เดี๋ยวก็บนรถตุ๊กๆ ดูแล้วเหมือนถ่ายทำกันอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรซอยเดียวนั่นแหละค่ะ ไม่มีการลงทุนเรื่อง location หรือ prop ประกอบฉากที่ดูสมจริงเลย บทก็จะวนเวียนอยู่กับเรื่องผีหลอกวิญญาณหลอนแบบเดิมๆ ซ้ำซากจำเจ หาแก่นสารสาระไม่ได้ เหมือนเขียนบทวันต่อวัน ยิ่งฉากผียื่นลิ้น หรือฉากปล่อยพลังแสงสีทองแสบตานั่น ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกว่างบหมดหรือเปล่าคะพี่ ชาวกัมพูชาเขาถึงกับส่ายหน้าแล้วบอกว่า ดูแล้วไม่ได้รู้สึกอินหรือน่ากลัวเลยสักนิด กลับรู้สึกตลกขบขันและเวทนาในความพยายามมากกว่า สรุปสั้นๆ เอาเป็นว่าเสียงตอบรับจากผู้ชมเจ้าถิ่นเองแท้ๆ ยังส่ายหน้าหนี พร้อมใจกันบอกว่า พักก่อนแม่ สู้เอาเวลาไปดูละครไทยรีรัน ยังจะได้อรรถรสและความบันเทิงเริงรมย์มากกว่ามานั่งทนดูอะไรที่มันอีหยังวะแบบนี้ค่ะ